ก็นั่นถ้าเราไม่ยังไม่โกยมันจะ มันจะขี้จะเยี่ยวมันจะชื้นแบบนั้นนะพอที่มันนอนมันก็ ไอ้นั่นอยากไม่คนมันเคยทำอ่ะ
อ่า
มันดูผิดหูผิดตาอะไรแบบนั้นมัน
อื ม
ยังปล่อยให้นอนอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามัน
มันดูไม่เรียบร้อยนะ
<laughs> คนเคยทำแล้วมันอดทำได้กลัว วัวนอนไม่หลับไม่อะไร
อ๋อ แสดงว่าสักหน่อยก็จะกวาดนะ
ครับ
สะอาดเลยนะ อ๋อ
กวาดเสร็จก็เอาแกลบโรย
อ่า
ให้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 มันดูเหมือนแห้งให้มันนอนเลย
อ๋อ
อ่า
โอ้ผู้ชมครับ
ครั้งครั้งละกระสอบครั้งละกระสอบ
อืม การจัดการดีมากแล้วดูวัวนะ ดีทุกตัวเลยนะสภาพนะ ใช้ได้เลยนะ
ครับ
อ๋อแบบนี้ตัวละสี่พันเขาว่ายังไงบ้างที่เขาตีให้สี่พัน
เขาเขาก็พูดเดิมๆอะเขาว่าวัวไม่มีราคาอะไรอยู่นั่นแหละเขาไม่ได้
อื ม แต่ผมเดานะถ้าเขาเอาไปขายที่ตลาดนัดนะน่าจะประมาณเก้าพันนะ
ประมาณนั้นแหละ
อ่าเก้าพันถึงหมื่นนะ
อืม
เพราะว่าวัวมันอ้วนนะ
อ้วน
ครับผมมันไม่ได้ผอมนะ
ครับ
ที่จะมาตีราคาตัวละสี่พันได้นะผู้ชมครับนี่โอ
หลังบานเบลอ
้ อ่าใช่ครับ ซื้อวัวก็เห็นใจคนเลี้ยงหน่อยเถอะในห้อยนะอ่า เราไม่ได้ว่าเขานะครับตัวละสี่พันเกินไปนะครับ อย่างน้อยก็หกพันให้กันนะ
อืม
อ่าพอได้ เห็นใจคนเกี่ยวหญ้าเนี่ยนะอ่า
ปีแล้วผมปล่อยเท่านี้แหละ เก้าพันห้า
ขนาดว่าวัวถูกนะ สวัสดีครับคุณอา
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับเลี้ยงวัวช่วงนี้นี่
เรื่อยๆมามัน เลี้ยงแล้วก็ต้องต้องดูแลไปเรื่อยๆแบบนี้
โอ้โหทำไมมันพื้นที่มันสะอาดเหลือเกินนะ ทำอะไรบ้างครับนี่ถึงได้สะอาดขนาดนี้นี่
ก็เอาขี้ออกไว้ข้างนอกให้มัน ให้มันแห้งวัวมันไม่ชอบชื้น
วัวไม่ชอบชื้น
ครับ
เรื่องจริงเลยใช่ไหมครับนี่
ครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีขี้มีความชื้นอยู่นี่ส่งผลเสียเลยใช่ไหมครับ
มันก็ไม่เชิงเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันจะทำให้วัวผอมลง
อืม
เนี่ยว่าพอกลางคืนก็ให้เข้าอยู่ในร่ม
ฝั่งนู้นนะครับ
เนี่ยที่ทำไว้นั่นแหละเขาไปให้เข้าอยู่ในร่มพอกลางวันก็ให้มาตากแดด
อ๋อ อ่า โอ้การจัดการดีมากนะ ผิวพรรณของวัวนี่ไม่มีขี้ติดเลยนะ
<laughs>
อ่าเหมือนกับว่ามันอาบน้ำทุกวันนะอ่าอันนี้คือเอาขี้ออกทุกวัน
ครับ เช้าเย็น
เช้าเย็นเลยนะ
ครับเอากองไว้แล้วก็ใส่ข้างๆแถวๆนั้นให้น้ำมันเวลาฝนตกมาน้ำมันฉะ ที่ลงไปในทุ่งนาใน
โอ้ยเยอะ <laughs> คือเอาขี้ไปโรยไว้ขอบนั้นนะอ่า
<laughs> อ่าอ่าขอบขอบนั้นนะครับนะ
ครับผม
อืมปลูก ตะไคร้ปลูกอะไรมั่งอะไรคนๆนั้น
อ่า ครับผม
ถ้าฝนตกหนักๆมันก็ล้างขี้วัวไหลลงไปในทุ่งนา
อ่าเดี๋ยวข้าวก็สวยด้วยนะโอ้ อันนี้เขาเรียกว่าทำนาแบบคนขี้เกียจได้เลยนะ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะ
ครับ
อาศัยธรรมชาตินะ
ครับ
ครับผมอันนี้คือขี้วัวที่คุณอาเอามาพักไว้นะเอาออกทุกวัน
ครับ ทุกวันครับ
โอ้
ก็พยายามหาแกลบมาว่าแกลบมันจะ ง่ายต่อต่อถึงฤดูที่หน้าแล้งเรา คุยใส่กระสอบใส่อะไรไปใส่นาอื่นมันง่าย
แกลบนะครับ
ถ้าครับถ้าว่าเป็นฟางพวกนี้มันจะเหนียว
อืม
มันยังไม่ผุก
อ๋อครับผม คือถ้าเป็นฟางเนาะมันยังไม่พร้อมที่จะใช้งานเนาะ
ครับยัง
มันยังเหนียวยังอะไรอยู่เนาะยังไม่เปื่อยแล้วกันนะ
อ่า อ่ายังไม่เปื่อย
ครับผม คุณอาผูกอย่างนี้ทุกวันนะ
ครับผูกผูกตากแดดไว้ทุกวันเช้า
ต ตากแดดทุกวันนะ ตอนเย็นก็เอาเข้าคอกนะ
ครับพอพอมืดก็เข้าคอก
ฝั่งนู้นนะ อ๋อแล้วให้กินยังไงครับพวกนี้
ก็ทำสะอาดแบบนี้ก็โยนให้กินเลยก็กินเกลี้ยงกัน ก็มันไม่ได้เหม็นขี้เหม็นอะไรไม่ได้มีเยี่ยวมีอะไรนี่
อ๋อ
เอา มีที่เนินก็โยนไปที่เนินเนินแบบนั้น
ครับผม
มันก็กินได้
มันมันสะอาดแล้วกันนะอ่ามันไม่สกปรกเนาะ
ครับ
เมื่อกี้คุณอาพูดไว้ดีนะ มันไม่เหม็นขี้เหม็นเยี่ยว
ครับ
เรื่องจริงเลยใช่ไหม
ทีนี้ถ้าเราโยนแบบนี้บางทีมันกินมันไปถูกเยี่ยวที่แฉะนั้นมันก็มันก็หยุดกินเลยนะถ้าเป็นแบบนั้นนะ
อ๋อ อ๋อครับผม
ต้องพยายามให้มันเป็น เนินๆแบบนั้น เวลาให้ให้หญ้าให้ฟาง
อืม นั่นคือคุณอาผู้หญิงกำลังขูดขี้วัวอยู่ใช่ไหม
ครับ
โอ้ผู้ชมครับอ่ะวัวที่นี่ขี้แบบว่า ไม่ได้เห็นขี้ตัวเองแล้วกันนะ <laughs> อ๋อทำความสะอาดอย่างนี้เลย
ครับ
อ๋อ
ถ้าว่างก็ขี้ออก กองหนึ่งก็เก็บทีหนึ่ง
อ๋อ เหมือนอย่างนี้นะครับ
ครับ
อืม <laughs> ใส่ใจอย่างนี้เลย
ครับ
มีแมลงวันอะไรเยอะไหมครับถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย
ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
น้อยเลยใช่ไหมครับ
ครับน้อยมาก
อืม ผมว่าคนบางคนนี่เขาไม่ได้ใส่ใจแบบนี้เนาะเขาก็จะธรรมชาติจริงๆนะ ถ้าเกิดนอนก็คือนอนตรงนี้นะครับ
ครับ
อ๋อก็สะอาดนะ
ครับ
ต้องมัดต้องอะไรไหมครับหรือว่าไง
มีปล่อยมีมัด ตัวแม่เดี๋ยวมันไปชนพวก ตัวเล็กตรงนี้กับตัวผู้บางทีมันอาจจะไป หยอกกันขึ้นไป
ขึ้นคร่อมกันนะอ่าครับผม
ขี่ ขึ้นค่อมขึ้นอะไร ผูก
โอ้แต่ว่าตัวนี้สวยมากเลยนะ
ครับ
อันนี้ซื้อมาครับหรือว่ายังไง
พันไม่ไอ้ทับพันเองให้ให้หมอหมอทับให้
อืม อันนี้คือเริ่มต้นจากวัวตัวเล็กๆนะ
ครับ
อ๋อ
ก็วัวพื้นๆเหมือนตัวนั้นตัวนั้นก็ทับแต่ว่าเมื่อก่อนมันแม่เขายังเป็น
พื้นบ้าน
พื้นบ้านอยู่
ไทยแท้เลยนะ
ครับ
ก็ทับมาก็อาจจะดูเหมือนวัวลูกผสมหน่อยเนาะ
อืม ครับ
ครับผม แต่ว่าตัวนี้ก็สวยเลยนะครับคุณอา
เนี่ยเริ่มเนี่ยเริ่มกลายแล้ว
เริ่มกลายแล้วเริ่มเป็นพันธุ์ดีๆแล้วนะ
ครับ
<laughs> ครับผม วัวราคาถูกนะช่วงนี้นะคุณอาได้ขายบ้างยัง
ครับ ก็ขายไปสองตัว
นานยัง
สองเดือนสามเดือนที่ผ่านมานี่แหละ
ได้เท่าไหร่ครับคุณอา
หมื่นสี่สองตัวแม่ของตัวนี้แหละ
อ๋อตัวใหญ่ไหมหมื่นสี่นี่
ก็ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
วันนี้แต่ว่ามัน กำลังจะทับอะแม่ของตัวนี้แหละกำลังจะทับแล้วมันอ้วนอะมันคือมันไม่ทับไม่รู้มันเป็นมันอะไรกันนะ
อ๋อ ถ้ามันอ้วนมากมันจะเป็นหมัน
อืม อ่า
อ่า มันจะไม่ขึ้นไม่อะไรเลย
ที่ที่จริงเนี่ยสองตัวนี้มันจะเกิดพร้อมกันกับ แม่ตัวนี้กับแม่ตัวนั้นจะเกิดพร้อมกันเนี่ยคู่นี้
ครับผม
แต่ว่าแม่ตัวนั้นเขาทับจนออกลูกแล้ว แต่แม่แม่ของตัวนี้มันมันไม่ยอมขึ้นไม่ยอมอะไรอ่ะ
อืม ก็เลยได้ขายทิ้ง
ก็เลยขายทิ้งไป
ครับผม ผมเดานะ มันน่าจะอ้วนเกินไป
ใช่ใช่
มันเป็นหมันแล้วกันนะ บางคนเขาบอกว่าถ้าวัวอ้วนเกินไปเขาจะลดอาหารนะครับ ให้มันผอมๆนะ
อืม
มันจะได้เป็นสัตว์กลับสัตว์คืน ปกติวัวตัวผู้จะไม่มีในคอกนะ ในห้อยจะซื้อไปหมดนะ อันนี้ถึงทำไมถึงได้เก็บไว้ครับคุณอา
<laughs> ก็ยังก็ยังประมาณมันปีกว่าๆก็ราคาไม่ดีเลยเก็บไว้ก่อนเผื่อว่าข้างหน้าไปปีหน้าปีอะไรถ้า
อ๋อ
มันดีขึ้นมาก็พอได้นั่นนะ
ครับผม เลี้ยงรอราคานะ เหมือนเกณฑ์เลยนะ
<laughs>
เกณฑ์ราคานะ แต่ผมเชื่อว่าเขาต้องมาตีราคาให้นะ เขาให้เท่าไหร่ครับตัวผู้ตัวนี้
ตี เขาให้สี่พัน
ฮะ เอาดีดิ
จริง
ไหนพาผมมาดูหน่อย นี่นะผู้ชมครับ นายฮ้อยมาตีให้วัวตัวผู้อ้วนๆแบบนี้ ตัวละสี่พัน เขาว่ายังไงบ้างที่เขาตีให้สี่พัน
ๆเขาเขาก็พูดเดิมๆอะเขาว่าวัวไม่มีราคาอะไรแบบนั้นแหละเขาไม่ได้
อื ม แต่ผมเดานะ ถ้าเขาเอาไปขายที่ตลาดนัดนะ น่าจะประมาณเก้าพันนะ
ประมาณนั้นแหละ
อ่า เก้าพันถึงหมื่นนะ
อืม
เพราะว่าวัวมันอ้วนนะ
อ้วน
ครับผม มันไม่ได้ผอมนะ
ครับ
ที่จะมาตีราคาตัวละสี่พันได้นะผู้ชมครับนี่ โอ
หลังบานเฟอร์เลอร์
้ อ่าใช่ครับ ซื้อวัวก็เห็นใจคนเลี้ยงหน่อยเถอะในห้อยนะ อ่า เราไม่ได้ว่าเขานะครับ ตัวละสี่พันเกินไปนะครับ อย่างน้อยก็หกพันให้กันนะ
อืม
อ่า พอได้ เห็นใจคนเกี่ยวหญ้าหน่อยนะ อ่า
ปีแล้วผมปล่อยเท่านี้แหละ เก้าพันห้า
ขนาดว่าวัวถูกนะ
กับข้าวเสร็จก็โกยออก
นี่นะ
ครับ
อันนี้คุณอาโรยแกลบนะ
ครับ
เอามาจากไหนครับนี่
มาจากบ้านจาน
ซื้อบ่
ไม่ได้ซื้อผมเป็นลูกค้าสีข้าวเขาจำเขาให้ฟรี
โอ้
ถ้าซื้อก็สอบละห้าบาท
แกลบนะ
อ่า
กระสอบละห้าบาท
ครับ
โอ้ยังขายได้กระสอบละห้าบาทด้วยซ้ำไปนะ
อืม
คุณอาเอามาโรยทุกวัน
โรยทุกวัน
แล้วก็กวาดออกทุกวัน
ใช่
โอ้ทำไมถึงทำแบบนี้ครับคุณอา
ก็นั่นถ้าเราไม่ยังไม่โกยมันจะ มันจะขี้จะเยี่ยวมันจะชื้นแบบนั้นนะพอที่มันนอนมันก็ ไอ้นั่นอยากไม่ไม่คนมันเคยทำอ่ะ
อ่า
มันดูผิดหูผิดตาอะไรแบบนั้นอะมัน
อื ม
ยังปล่อยให้นอนอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามัน
มันดูไม่เรียบร้อยนะ
<laughs> คนเคยทำแล้วมันอดทำได้กลัว วัวนอนไม่หลับไม่อะไรอะ
อ๋อ แสดงว่าสักหน่อยก็จะกวาดนะ
ครับ
สะอาดเลยนะ อ๋อ
กวาดเสร็จก็เอาแกลบโรย
อ่า
ให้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 มันดูเหมือนแห้งให้มันนอนเลย
อ๋อ
อ่า
โอ้ ผู้ชมครับ
ครั้งครั้งละกระสอบครั้งละกระสอบ
อืม การจัดการดีมาก แล้วดูวัวนะ ดีทุกตัวเลยนะ สภาพนะ ใช้ได้เลยนะ
ครับ
อ๋อ หญ้าให้กินเที่ยงกับเย็น
ครับเช้าเช้ามาให้กินฟางก่อน
ทำไม อ่า
กินฟางประมาณ สามสี่โมงให้เขานอน
อ่า
นอนก็ประมาณเที่ยงผมไปเกี่ยวหญ้าเสร็จมา ผมก็ให้กินหญ้า พอกินหญ้าแล้วมันก็ กินน้ำกินอะไรมันก็นอน
อ่า
นอนพอตื่นบ่ายๆหน่อยก็ให้ฟางกิน
โอ้
แล้วพอพอมืดๆเจ้าของจะนอนก็ เจ้าของกินข้าวกันแล้วเนี่ยไม่จะไม่ทานกินข้าวเดี๋ยวมืด
อ่า
ผมจะเอาหญ้ามาให้กินเลี้ยงให้กินในนี้ แล้วก็พอวัวมันกินในนี้มันก็ไม่เพ่นพ่านผมก็โกยขี้ข้างหลัง
อ๋อ
อ่า
ให้สะดวกเราแบบนี้นะอ๋อ
อ่าอ่า
ครับผม แสดงว่าทำอย่างนี้มาตลอด ทำไมถึงอยากให้วัวได้นอนครับคุณอา เมื่อกี้ฟังแล้วชื่นใจนะ ให้มันพักผ่อนนอนกลางวันนะ มีผลดีเยอะไหม
ก็ถ้าวัวมันมัวแต่กินทำไมไม่นอนมั่งเหมือนคนเลยไอ้มันพักผ่อนมั่งก็ได้ร่าง
อ๋อ
มันก็ได้อ้วนได้อะไรได้ดูสีผิวอะไรมันก็ดู
ครับผมมีน้ำมีเนื้อนะ
ดี ครับ
ทำไมฝั่งนี้มีแต่ตัวสวยๆเลยฮะ <laughs> แปลกนะ
<laughs> ตัวเนี้ย คัด นี่มีแต่ทับคัดแล้วคือแยกแยกคัดมา
อ๋อ ราคาถูกๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เลี้ยงได้นะ
ครับ
แล้วขี้วัวได้ขายบ้างไหมครับนี่
ไม่ขายไว้ใช้นาตัวเอง
นาที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือขี้วัวอย่างเดียวเลย
เอาไปขนไปใส่นาโน่นนานี่มันไปเรื่อย
อ๋อ ครับผม ข้าวสวยไหม
ๆสวยครับสวยนะ
อืม ใช้ได้เลยนะ ครับผม กลางคืนก็สุมไฟไล่ยุงปกติเนาะ
อ่าครับ
ครับผม
ยังเคยยังเอา
ผม
เวลานั้นออกไปยังได้ถ่านไปสองกระสอบแล้วนะ
ถ่านสองกระสอบ
ก็เอา ไม้ฟืนนั่นแหละมา เอาขี้วัวตรงผมจุดแล้วก็ถมถมก็ได้ ได้ถ่านได้อะไรไว้ใช้
ผู้ชมครับ คือเผาขี้วัวยังไงให้ได้ถ่านตั้งสองกระสอบต้องทำแบบนี้ใช่ไหม อย่าบอกว่าใต้นั้นคือถ่าน
ใช่ครับใช่ว่าผมเริ่มจุดไฟให้ไง
อ๋อ
มันขอนไม้มาหาหน้าแล้งหาเก็บขอนไม้เรียงๆไว้
ครับ อ๋อ
อย่างนั้นแหละ แล้วก็ตอนเย็นก็ จุดแล้วก็เอา ขี้ ถมเหมือนคนเผาถ่านธรรมดาบ้านเราเนี่ยแหละ
อ่า
แล้วก็ พอวันพรุ่งนี้ก็ สายๆกลับมาจากนู่นก็กลับมาจากเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรนะพักผ่อนเอาแรงนะก็เขี่ยออกก็
ได้ถ่านใช้
ได้ถ่านใช้
โอ้ เยี่ยมไปเลยนะผู้ชมครับ ส่วนมากเขาจะเผาทิ้งเผาขว้างกันนะ ไม่ได้สนใจว่าจะต้องเอาถ่านนะ อ๋อ โอ้ ผมว่าดีนะ น้อยคน
ถ้าใส่
อ่า ใช่ครับคุณอา
ถ้าใส่ขี้เยอะมันจะเป็นถ่านเหมือนกับเขาเผาเตานั่นแหละ
ใส่ขี้เยอะ
อืมเพราะมันค่อยๆไหม้ไงมันมันถ้าเราใส่น้อย
อ่า
มันจะลุก
อ๋อ
มันก็จะ เหมือนกับไฟมันติด มันก็ไม่ได้ไม่ได้มีถ่าน
ครับผม
ถ้าใส่เยอะๆไม่ให้ควันออกน้อยๆอย่างนี้มันอาจจะข้ามวัน คืนนี้อีกวันหนึ่งมันจะพอดี
อ๋อ ควันแค่นี้ก็ได้ทั้งคืนเหมือนกันนะ พอช่วยได้ใช่ไหม
เดี๋ยวอีกอีกอีกหน่อยมันก็ลุกแล้วนั่นนั่นมันพอเราทับใหม่ๆมันก็
อืม
คือเราทับอย่าให้มันดับไปเลยให้มันมันมีช่องหายใจ
ครับผม
พอดึกๆมามันก็ ลามออกใหญ่อะ
อืม
ถ้าตื่นมาเห็นลามก็เคลียร์เข้าไปกลบใหม่
อ๋อแสดงว่าก็ตื่นมาดูเหมือนกัน
ตื่นมาดูเผื่อมัน วัว พันขาพันอะไรไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
เกิดเจ้าของลุกมาเยี่ยมมาอะไรแบบนี้ก็ส่องส่องดูวัวบ้างอะไรเนี่ย
เสีย เสียงเงอดูหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผม